คือว่า แขนฝาขาฝามันอ่อนแรง และกินยามาหลายตัวมันก็ไปได้ช้าเมื่อสมัยที่ยังไม่ได้กินยาตัวนี้นะ เดินก็ช้าช้ามากเดินไปถึงก็เอียงไปข้างไม่ค่อยมีแรงขาฝาไม่ค่อยมีแรงแขนไม่ค่อยมีแรง แล้วก็เวลาพูดมากๆก็ ลิ้นจะคนลิ้นจะแข็งไม่ชัด แล้วบางครั้งเวลา เช้าเย็นอยู่ต้องสวดมนต์ใช่ไหมพอสวดมนต์มากมากขึ้นรู้สึกว่าทั้งฝ่ามือเนี่ยปากทั้งฝ่ามือมันจะมีน้ำลายออกรู้จักจากโทรทัศน์ที่เขาแนะนำว่าเกี่ยวกับสมองแต่ว่าได้ทานไปสองกระปุกสองปุกแล้วนะ ก็รู้สึกว่า ฝาไปซ้ายก็ไปได้ปกติมันจะไวพร้อมๆกันคือมันสั่งได้ไวขึ้น ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะว่างั้นเลยคือหนึ่งมือที่มันกำไม่ได้ เมื่อก่อนเนี่ยกำได้แค่นี้นะหรือมันกำได้เต็มที่แล้ว สมัยก่อนที่ลุงทำงานที่ยังไม่ได้กินยาเนี่ย ช่วยลูกล้างชามก็ไม่ได้มือไม่ทำงานมันแข็งอยู่อย่างนี้ นี่ล้างได้ทำได้ดีขึ้นเยอะหูตาก็มองชัดขึ้น สามารถพูดกับลูกค้าได้อะไรได้ปกติ มั่นใจขึ้นเยอะ มั่นใจขึ้นเขาอยากให้ทุกคนที่เป็นโรคแบบลุงเนี่ยนะ ที่เป็นอัมพฤกษ์เนี่ยเกี่ยวกับสมองเนี่ย ให้หันมาทานสลายแดงเนี่ยมันจะตรงจุดมากขึ้นและมั่นใจมากขึ้นและอาหารเสริมที่ดีที่ดีมากสลายแดงไบโอไอตินก็ต้องเป็นฝาแดงเท่านั้นถึงจะเป็นของแท้
อาจารย์พูดมาเนี่ยนะคะ นึกถึงเคสที่แบบเป็นเส้นเลือดในสมองตีบที่เขาเดินเหินเคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก แล้วก็ไปนิยมนวดกันซะส่วนใหญ่ อันนี้ถูกต้องไหมอาจารย์
ต้องนวดบ้างแต่ว่านวดมากไม่ได้นะครับ
อืม ไม่ได้นะอืม
เพราะว่าเราสังเกตเวลาเราไปนวดเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้สึกขี้เกียจทันทีหลังจากนวด
เออใช่ อยากนอนอยากนอน
จริงไหม เห็นไหม
ค่ะ
นั่นคืออาการของการล้าของสมองนะ
อ้าว อย่างนี้เนี่ย
คือสมองต้องสั่งการจากข้างบนลงมาที่ปลายมือปลายเท้า
อ่ะ
แต่ถ้าไปนวดเราสั่งจากปลายเท้าขึ้นสมองสมองก็หยุดสิ
โอ้สั่ง
อวัยวะไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้มันก็ฝ่อลง
อืม
เพราะคนที่ไปนวดเป็นประจำทุกอาทิตย์เลยเนี่ย
อ่ะ
โอกาสที่เป็นอัลไซเมอร์ก็สูงมาก
อ้าว ไม่ใช่ว่าบางคนเชื่อผิดผิดคิดว่านวดแล้วทำโอ้ยเลือดลมโฟลไหลเวียนดี
ใช่ก็ไหลเวียนดีในระดับหนึ่งแต่ว่ามันทำให้สมองขี้เกียจ
ค่ะ อ๋อ
ทำให้การกระตุ้นของสมองน้อยลงเพราะคนที่
ค่ะ
เป็นคุณหญิงคุณนายพวกสบายบั้นปลาย
อืม ค่ะ
อัลไซเมอร์หมด
โอ้โห เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเราถึงเรียกว่าโลกคนรวยใช่ไหม
นะฮะ ครับ
เพราะว่าใช้ชีวิตแบบผิดๆนั่นเองนะคะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีตัวช่วยตัวนี้แล้ว BioAstin ใครไม่อยากสมองฝ่อนะอาจารย์
ครับ
ไม่อยากให้แบบลูกหลานโทรตามหาตัวนะหรือตอนนี้เนี่ยเริ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วนะคะ
ครับ
ก็กินได้เลยวันละ1เม็ด
วันละ1 เม็ด
อืม
ใครที่วิ่งลงบันไดไม่ได้ต่อไปก็วิ่งได้ใครที่วิ่งข้ามถนนแล้วเสียวนะกลัวรถชนเคยเจอไหม
เออ ค่ะ เคย
พอวิ่งข้ามถนนอุ้ยทำไมช้าจังทำไมวิ่ง
อุ้ยอย่างเงี้ยนะเออ
ชัดเจน
สบายนะคะวันละ1เม็ดเท่านั้นนะคะสำหรับการดูแลสุขภาพนะ
ชัดเจนครับ
ใครที่ไม่อยากเตรียมตัวเป็นโรคร้ายแรงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยนะคะว่า